บ่าวขึ้นอย่างเฮานอนายบ่าวขึ้นอย่างเฮานอนายไปแอวตั้งได้สาวบ่ให้พอลูกบ่ลอป้ออายลอยป้ออายโดนหวยรางวัลตีแปดการป่าแดดละบ่ฮือเมียทำก็เมียเฮาดำจะฮือนายซุบหมวก
เจ้า
ป้อบ่สวกแม่ก็ใจดีเล่าบ่มีเรื่องอันนี้ไอ้บ่เกลเป็นบ่าวเปียวมาเตียวลายก้อนอันนี้รับรองห้องเศรษฐีไง
โอ้ เออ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 
บ้านไอ้สองจันหลังโต
อาลาวา
บ้านไอ้สองจันหลังโตพอยังบังกะโลละโอ้โหหลังใหญ่
เจ้าเจ้า
อยู่ตึงไก่อยู่ตึงคอนจันตังบนเป็นตี้ไว้เขาเปลือกดูตั้งเลือกว่าตี้อยู่ตี้กินจันติดดินจะเอาเป็นตี้นอนไก่หมู่บ้านไอใส่แผ่วฟันทองหมาแม่ดงยังได้สุดแถวเกือบ
โลยเป๋
เป็ดปากเปิบยังนุ่งแถวเสื้อยีนนะขี่เครื่องบินแล้วเอาไปจ่ายตลาด
ดู
สร้อย5 บาทเอาก้องใส่เฮือมาจะซื้อนาฬิกาแป้งมาตอบเตียวโคเลยโดดให้พ่อเลี้ยงเนอะ
ดู นวดนวดนวด
ไอเป็นเศรษฐีเมืองไทย
อาลาวา
ไอเป็นเศรษฐีเมืองไทยปีแล้วขายลำไยได้เงิน7 กระสอบ
โอ้
ขายเห็ดถอบได้เงิน300,000ขายหอมแดงได้แหม240,000ขายลิ้นจีได้แหม420,000ขายบะต้องดองได้แหม780,000ขนาดขายแกะก็ได้ถึง870,000ขายไข่เป็ดได้แหม700,000 บาทเข้าไปกาดจะไปในเวียงยังซื้อถั่วเหลืองเอามาขายต่อมารวมกันพอก็ได้ถึง8
ดู
ล้าน 2แต่ว่าไส้นี้สหกรณ์เหลือแค่2 บาทกึ่ง โอ้ตายตายตายบะมีอุ้ยไหลหาหน้าตุ๊บปืนแน่
รวยหาตายหรือสตางค์เหลือ2 บาท
โอ้อีนี่
รวยแบบเต้
นะอีแม่ผมลองมันมาได้นะลองว่าแม่ยิงบะเดียวนี่มันจะหักกันเต้ก่อน
ฮอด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 
บอกว่า2 บาทกึ่งนี่แบบโอ้ข้างลูกติดเมียตีตั้งมาลงถามถ้าหัวอ้าในตัวปืนเนี่ย
หงยา
ตัวจะฆ่าพี่ชอบไหวปะ
หงยาหงยาแอลแอ
ก็โฮงยานั่นใครจะจ่ายให้
ข้าวป๋อง
ข้าปองอย่างมึงกับใจ โอ้น้องคำแก้ว เป็นว่าเดือนร้อนอย่างล้ำเหลือยุไอ้ลงถามเนี่ย
ก็รวยบ่เต้เจ้าบ่ชอบ
มาชอบอย่างใดมาโคตรใดเนี่ย
ไอ้บ่รวย
บะโลยตั้งไหน
ไอ้ขี้จุ
บะจุเหรอ
ไอ้หาว่าไอ้เป็นเศรษฐี
ก็แม่นละนะ
และไอ้ใช้หนี้สหกรณ์เหลือ2 บาท
2 บาท
เจ้า
ก็ถูกก็รอ2 บาทอีแม่ เป็นว่ามาโคตรถ้า2 บาทนี่กะ เนี่ยนะ ผมลองมาบ่ได้มาหักมาแตก แหมน้อยเดียวบ่ได้จะเข้าก็เลยแม่โอ้นะก็หักกันแปลงกันนะกะ
อะอย่างเข้า อ๋อ
จะได้เข้าห้องเข้าร่องนะกะ
เจ้า
เข้าหอ
เจ้าหักแป๊ะ
เข้าห้องเข้าหอ
แต่มันแป๊ะสตางค์
หักแต่เปสตังเออเป็นว่าผู้หญิงหน้าเงินรู้นี่
แน่นอน
แน่น้องเหย
เจ้า
ที่ว่า2 บาทนั่นนะ
2 บาทอย่าง
มันบาทคำอะอย่าง
อ๋อบาทคำ
บาททองคำอีแม่ประเดี๋ยวนี้คำเป็นบาทเดียวนี่ 35,000 ก่อนนะ
เป๊ะน่ะ
2 บาทนี่ 70,000เอาอ่ะ
แม่นคำ เอาไปขายแต่ว่ามันซื้อแล้วน่ะ
ไม่ใช่ว่าตกลงก่อน
อ๋อ
แต่
เอาคำ
เอาคำละไอ้หรอ
ไอ้ผมเคยได้เตือ
เออบอกไม่ได้หูดเน่าอ่ะเมื่อบอกปะเลิก จุเขาเนี่ยสปะไอ้แม่ซอหรือก็ซออ่ะขมุกก็เป็นอ่ะ
ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเพลงยังเดี๋ยวก็เลิกว่ะ
หัวจ้ะ
มาขึ้นไหม
ตัวอุ้มมันม่อนกัน
ขึ้นมาเจ้า
ตัวซอคนเดียวหัวจะได้เนาะ
อ๋ออาจจะปีโชก็ได้เนาะอย่างซิงโซก็ได้เนาะ
คนไหนซอได้ห้องมันมาเลย ซอได้ก่อน
โชบอ โชปะ
เอาเลยบอก
โชเต้นมันเนี่ยโซซอยเนี่ยมันไม่ค่อยโชนะ มาโชเนี่ย
เขาว่าไอ้นี่ซอได้แต่ว่า
แน่
เอากันมาเอากันมา
แต่โชเก่า
เออมา ก็เห็นห้าพอ ไอ้นั่งพอเนี่ยพานแบบพานนะ มาฝากกัน ไอ้ท่าพอนะ
ลูกศิษย์จันสมนะ
เอาเลย
นอกซอไอ้เนี่ย
น่ะตัวน่ะ
โอ้มาขาดกันดีกว่า จะไปได้ไม่ดีชึงก่อนดีกว่า
มาดิซื้อพูดไอ้บาลอ
เออ น่ะ
นอก อีแม่ถ้าฟังเนี่ย แล้ว ผมชอบแบบนี้นี่นะ ผมตื้มปีแจ้งปีลูก
โอ้
ผมชอบแบบนี้ผม เอามาเลย แต่พูดทำนองอะ
เนาะ สาวไส้มันมาค่อยซอ
ได้ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยว มันขึ้นอย่างไรก่อนก่อน
ว่าแล้ว
มาใจรอ มือให้จะซอไปอ่ะ มือให้จะซอย แม่จะซอฟังไอ้นี่เป็นลูกคนตุ๊ก
เจ้า
เฮียนหนังสือนางแฮละพญาละก็เปิกก็มาตึงมืดก็เลิบคืบก็มืดตึบมืดตึบ อี่ป้อก็เขไอ้เฮียก็หนังสือก็จนปอแล้วคำ เมื่อมันตึงอ่านบ่ออก ครูตี้สอน ไอ้เมื่อเป๋นสาวละบาดเดียวครูเขาละหัวปอก็จะงอก แต่ยังก็บ่ได้อ่านยังก็บ่ออก หัวงอกอะคำในห้อง แต่ก็บ่ เฮียนตังหลังมันก็ลืมกะตังหน้า เฮียนตังหน้าก็ซ้ำมาลืมกะตังหลัง สมองเศร้าซึมก็ลืมลืมกะจ๋ำจ๋ำ มาผ่อตังหลังมีกะฮอยไม้เซ อายุ 11 ยังอยู่ ป.2 มาเก็บสมองก็ยังมาปึกแต๊แต๊ แต่วันนี้เมียแล้วเนาะ
อายุ 11 อยู่ ป.2
ไอ้แม่แยงผ่อ ตั๋วน้องคำแก้ว ใจ๋ตึงแล้ว แล้วใจ๋ก็นักแน่
เจ้า
อี่น้องก็อย่ามางามนั้นแก งามนักแน่ คนเดียวแบบนี้ มานั่งอยู่บนกะเวที ตั๋วไอ้ปี้ก็จะได้เล่นกะจ้ำจี้ ยุบกั๋น เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หยอกกันมา
หันก่ออี่แม่ มันบ่ใจ้จ้างซอแต๊ เฮานี่ก้อยล็อกหล่อล็อกหล่อ ไอ้ห่านี่ยุบเลยว่ะ โอ้
แม่
แม่เฮ้ย
ปิ๊กมาซอเต๊อะ น้องขอโทษ
มันมีหลายเอ้ย ตาย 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 ตาย
ไม่กลัวไง
มันอะไรมันยกมือครับ
ว้า ยังมาโค้งมันน่ะ
ไอ้ไหน
เนี่ยใส่ทอง
ยี่สิบยังเก่า
เออ มันโอ้ มันก้นจวงเนาะ
มันยังผู้เซมาตะเกีย โอ้
ตาย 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 ตาย
เอาซ้ำซึกมาใหม่อะ อยู่ในวัดมันไปสามภาษา
นะ นะ
ก็ดีก้อย
แน่น้องเหย ซอแต่อ้ายนะ
ซอแต่อ้ายนะเนาะ
เขาบ่ใจ้จ้างซอแต๊ มันบ่มีเจิง
ไล่ออก บ่าเดี่ยวนี้
แหม ปอปีได้อยู่
เออ นั่นกะ ปอปี ปอปีม่วนนะ
โอ้
โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่
ผ่อนหาย
ผ่อนหายหมดเนาะ พอดีหีหลายมาดิเฮ้ย
โอ้ แทบปะตายตะกี้มันแก้เตียวคำนี้นะแน่
เออ นะ นะ นะ
ให้ขอโทษ ให้ขอโทษ
เออ ดีกะ
มันเป๋นอุบัติเหตุนะ ขอโทษ
ซอแต่อ้ายน้องเหย
เจ้า
เอาใหม่ นั่งลง นั่งลง หากองไปโคตรให้อ้าย นะ ฮักกั๋นแปงกั๋นไว้
ปิ๊กมาโชว์เถอะ หันหน้าก็ไปตัวก่อน อันนี้บัดถ้าเอาไปละกั๋ว
เออ นี่หยัง ตัวนี้หยัง
เอาหมอน
เอาหมอนมา เออ กี่โมงกี่ยามแล้วบ่าเดี่ยว อ่ะ เอาใหม่เนาะ